วันนี้ครับผมจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของยีนและเทคโนโลยีระดับยีนที่เป็นต้นเหตุของความเสื่อมชราของมนุษย์กันครับ และนี่ครับคือหนึ่งในหนังสือที่ขายดีที่สุดของ New York Times The Aging Myth หรือไขความลับต้านชราครับหนังสือที่เขียนโดยดรโจเซฟแชงนักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาในเรื่องของสุขภาพและเทคโนโลยีด้านการแสดงออกของยีนหนังสือเล่มนี้ครับได้ชี้ให้เห็นถึงประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของมวลมนุษยชาตินับตั้งแต่ในปี สองพัน ครับที่เราได้ถอดรหัส ดี เอ็น เอ จนครบเราก็ได้พบว่าสาย ดี เอ็น เอ บางช่วงครับทำหน้าที่เหมือนเป็นข้อความคำสั่งที่กำหนดทุกอย่างในร่างกายเราให้แตกต่างกันออกไปเฉพาะบุคคลและช่วงของ ดี เอ็น เอ นั้นเราเรียกว่ายีนนั่นเองครับ โดยพบว่าในแต่ละเซลล์ครับมียีนอยู่มากกว่า สองหมื่น ยีนเลยทีเดียวและยีนนั้นทำหน้าที่เหมือนเป็นชิปคำสั่งที่ลึกที่สุดเล็กที่สุดในแต่ละเซลล์และกำหนดให้เซลล์ของเรานั้นเป็นเซลล์ดีเซลล์ร้ายเซลล์แก่หรือเซลล์เด็กครับ แต่ความตื่นเต้นยังไม่สิ้นสุดดรโจเซฟแชงกล่าวว่ายีนทั้ง สองหมื่น ตัวนั้นไม่ได้ทำงานเดี่ยวๆแต่ทำงานร่วมกันเหมือนเป็นวงออเคสตรายีนบางตัวเปิดยีนบางตัวปิดครับเปรียบเหมือนเป็นเครื่องดนตรีในวงออเคสตราที่เบาดังไม่เท่ากันซึ่งเกิดเป็นท่วงทำนองต่างๆปรากฏการณ์นี้เรียกว่าการแสดงออกของยีนที่มีมากมายจนนับไม่ถ้วนครับโดยหนึ่งในผู้ที่วิจัยเรื่องราวของยีนครับจนถือได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้ที่ครอบครองข้อมูลยีนที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นคือแลบวิจัยของ NuSkin ครับที่ครอบครองข้อมูลการแสดงออกของยีนกว่า สามร้อยสามสิบสาม ล้านข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของความแก่ชราและความอ่อนเยาว์โดยสะสมข้อมูลมายาวนานกว่า สี่สิบ ปีและนำข้อมูลเหล่านี้ครับมาพัฒนาเป็นเทคโนโลยีที่ชื่อว่า AgeLOC โดยการวิจัยเรื่องราวของ AgeLOC นั้นเราจะเริ่มต้นจากอุปกรณ์อัจฉริยะครับที่เรียกว่าแผ่นยีนชิปครับโดยแผ่นยีนชิปนั้นสามารถทำให้เรามองเห็นการแสดงออกของยีนผ่านแถบสีแตกต่างกันโดยแถบสีตำแหน่งต่างๆครับจะหมายถึงการควบคุมการทำงานในส่วนต่างๆของร่างกายในตำแหน่งต่างๆและสีสันที่แตกต่างกันครับจะหมายถึงการเปิดและการปิดของยีนที่แตกต่างกันนั่นเองครับและนักวิทยาศาสตร์ครับก็รู้ตำแหน่งของยีนแห่งความอ่อนเยาว์และยีนของความแก่ชราจากแผ่นยีนชิปนี้นั่นเองครับหน้าที่ต่อไปก็คือหาสูตรตำรับของสารสำคัญจากธรรมชาติครับที่จะทำให้ยีนแห่งความแก่ชราถูกปิดลงและยีนแห่งความอ่อนเยาว์นั้นถูกเปิดให้มากที่สุดนั่นเองครับดรโจเซฟแชงครับกล่าวว่าไม่ใช่ทุกผลิตภัณฑ์ครับที่จะให้ผลลัพธ์เท่าเทียมกันครับโดยผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ในท้องตลาดนั้นแทบไม่มีผลิตภัณฑ์ใดเลยครับที่กล่าวถึงต้นเหตุของความเสื่อมชราลงลึกถึงการแสดงออกของยีนส่วนใหญ่นั้นก็กล่าวถึงเพียงคุณประโยชน์ในระดับเซลล์เท่านั้นเองครับทั้งๆที่จริงๆแล้วครับยีนเป็นต้นเหตุของความเสื่อมชราที่ลึกที่สุดเล็กที่สุดในร่างกายของเราทุกคนครับหากเปรียบเซลล์เป็นเหมือนบ้านครับยีนก็เปรียบเหมือนเป็นเสาบ้านครับและแม้ว่าเราจะทาสีบ้านให้สวยขนาดไหน ตกแต่งหลังคาบ้านให้สวยเพียงใดแต่ถ้าเราไม่ได้ดูแลที่เสาบ้านบ้านก็ไม่ได้แข็งแรงขึ้นอย่างแท้จริงครับดังนั้นเทคโนโลยี AgeLOC จึงเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าเข้าไปจัดการถึงเสาบ้านเข้าไปจัดการที่ต้นเหตุของความเสื่อมชราอย่างแท้จริงครับนั่นแปลว่าคุณไม่ต้องมานั่งกังวลครับว่าใช้ผลิตภัณฑ์แล้วจะเห็นผลหรือเปล่าปลอดภัยหรือไม่จะมีผลเสียหรือผลข้างเคียงในระยะยาวหรือเปล่านั่นเป็นเพราะว่า AgeLOC จะเข้าไปจัดการที่ต้นกำเนิดของปัญหาอย่างเป็นธรรมชาตินั่นเองครับยิ่งในยุคที่โลกเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ครับทั้งมลพิษมลภาวะอย่างมากมายไหนจะโลกที่ร้อนขึ้นไหนจะรังสีจากแสงแดดที่แรงมากขึ้นไหนจะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เชื้อโรคแปลกๆใหม่ๆรวมไปถึงครับการปนเปื้อนจากสารเคมีทำให้ยีนแก่ชราถูกเปิดมากขึ้นครับดังนั้นการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีงานวิจัยรองรับเรื่องนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์คุณครับปัจจุบันครับเทคโนโลยี AgeLOC ครับมีมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐครับและถูกนำไปใช้ในผลิตภัณฑ์เพื่อการดูแลสุขภาพและความงามมากมายหลายผลิตภัณฑ์ครับโดยได้รับสิทธิบัตรการันตีกว่า สี่สิบ สิทธิบัตรได้รับการยอมรับในระดับสากลกว่า หนึ่งร้อย รางวัลและยังได้รับการตีพิมพ์งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์อีกมากมายนับไม่ถ้วนอีกด้วยครับและนี่คือหลักฐานครับที่แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพขั้นสูงและความปลอดภัยขั้นสุดของนวัตกรรม AgeLOC ได้เป็นอย่างดีคราวนี้ครับเราไปดูตัวอย่างผลลัพธ์ของเทคโนโลยี AgeLOC ผ่านการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ที่ได้ตีพิมพ์ทางวิชาการระดับสากลไปกันเลยครับเริ่มจากการศึกษาแรกครับเทคโนโลยี AgeLOC ได้ศึกษาจนพบสูตรตำรับของสารสกัดจากธรรมชาติเฉพาะที่ส่งเสริมการแสดงออกของยีนให้มีรูปแบบใกล้เคียงกับรูปแบบที่มีสุขภาพดีโดยการศึกษามุ่งเป้าไปที่สุขภาพของกล้ามเนื้อหัวใจและสมองแถบสีที่คุณเห็นอยู่ในตอนนี้คือการแสดงออกของยีนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดโดยด้านบนคือรูปแบบของสุขภาพที่ดีด้านล่างเป็นรูปแบบของร่างกายที่ยังไม่ได้รับสูตรตำรับดังกล่าวและตรงกลางคือรูปแบบที่ได้รับสูตรตำรับดังกล่าวครับซึ่งจะพบว่ามีรูปแบบการแสดงออกของยีนที่เปลี่ยนแปลงมาใกล้เคียงกับรูปแบบที่มีสุขภาพดีซึ่งข้อมูลนี้ก็ตรงกับความรู้สึกที่ดีขึ้นของร่างกายในผู้ใช้จริงในการศึกษานี้อีกด้วยและอีกหนึ่งตัวอย่างการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ในด้านผิวพรรณความงามเทคโนโลยี AgeLOC ครับก็ค้นพบกลุ่มยีนที่เกี่ยวข้องกับการสร้างและสลายของโปรตีนอย่างคอลลาเจนอิลาสตินในผิวกลุ่มยีนที่เกี่ยวกับเม็ดสีผิวความชุ่มชื้นในผิวและการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวและนั่นนำไปสู่การวิจัยจนได้สูตรตำรับของสารสกัดจากธรรมชาติเฉพาะที่ใช้ควบคู่กับการใช้กระแสไฟฟ้าอ่อนๆที่ปลอดภัยสามารถส่งเสริมการแสดงออกของยีนให้ย้อนกลับไปมีรูปแบบใกล้เคียงกับรูปแบบของผิวที่มีสุขภาพดีและนี่เองมาพร้อมกับผลลัพธ์ของผู้ทดลองที่มองเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนและนี่คือตัวอย่างส่วนหนึ่งของการศึกษาของเทคโนโลยี AgeLOC เท่านั้นครับเทคโนโลยี AgeLOC ครับยังคงศึกษาและพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้งไปพร้อมๆกับความหวังของเราทุกคนที่จะมีสุขภาพที่ดีผิวพรรณที่ดูอ่อนกว่าวัยจากภายในลงลึกถึงต้นเหตุของความเสื่อมชราอย่างแท้จริง